เพื่อนๆจำโต๊ะญี่ปุ่นพวกนี้ที่ผมทำเอาไว้สำหรับกินหมูกระทะได้ไหมครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ คือบ้านผมเวลากินหมูกระทะกันทีเนี่ยกินกันหลายคนมากๆ เวลานั่งกินก็จะมีที่นั่งเป็นศาลาเล็กกับศาลาใหญ่ ที่ศาลาใหญ่ก็จะใช้โต๊ะญี่ปุ่น สาม ตัวเนี่ยครับที่ผมทำขึ้นมาเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่ที่ศาลาเล็กเนี่ยยังไม่มีโต๊ะสำหรับกินหมูกระทะเลย ผมก็เลยตั้งใจจะเอาโต๊ะทำงานที่ผมไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาทำโต๊ะกินหมูกระทะซะเลยครับ แต่จะต้องตัดขาออกสักหน่อยหนึ่งให้มีความสูงที่เหมาะสมครับประมาณ สามสิบสี่ เซน แต่แค่งานตัดขาเหล็กแค่นี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ถ้าจะนานก็นานตอนตั้งกล้องถ่ายตอนเดินไปนี่แหละครับ เดินไปแค่ สิบ เมตรเนี่ยถ่ายอยู่ สิบ กว่านาที คนที่ไม่เคยเห็นผมทำอะไรแบบนี้ก็จะงงว่าพี่แบงค์ทำอะไรเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแต่กับแฟนผมเรื่องแบบนี้คงเป็นภาพที่ชินตาแล้วล่ะครับ เครื่องมือที่ผมใช้ในงานนี้ก็จะเป็นเลื่อยสายพานตัดเหล็กของ Bosch ครับ ผมซื้อมาใช้น่าจะเกือบปีแล้วมั้ง ตอนนั้นเนี่ยซื้อมาราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับ และเป็นเครื่องมือที่ผมชอบใช้มากๆ เพราะว่าความปลอดภัยมันสูงครับ มันไม่มีสะเก็ดไฟแล้วก็เสียงไม่ค่อยดัง ถ้าสถานการณ์มันเหมาะสมเนี่ยผมจะใช้เลื่อยสายพานเป็นตัวเลือกแรกๆเลยครับ และเนี่ยคืออีกหนึ่งความสุขของคนที่มีเครื่องมือเยอะๆครับ เราไม่ได้มีเครื่องมือเยอะเพื่อจะไปสร้างบ้านสร้างตึกหรืออะไรที่มันยิ่งใหญ่หรอกครับ ผมเองไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราแค่อยากมีเครื่องมือเอาไว้แก้ปัญหาในบ้านและสะสมความภาคภูมิใจให้ตัวเองแค่นั้นเองครับ เหมือนแค่โต๊ะหมูกระทะที่ผมทำไว้ สาม ตัวเนี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ยอยากทำงานที่มันชิ้นใหญ่ขึ้นที่มันยากขึ้นนะครับ เพราะเราเคยทำสำเร็จมาแล้ว แล้วเรารู้ว่าถ้าเราทำสำเร็จอีกครั้งนึงอ่ะปลายทางความสุขจะรอเราอยู่อย่างแน่นอน บ๊ายบายครับ